นายแพทย์ สมณะโฉมฉายนะครับ ได้ให้ข้อมูลไว้ในรายการ Perspective เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2019 นะครับ ผ่านมา 10 ปีแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันคือตัว PM 2.5 ไม่ใช่หมอกนะครับ เรื่องผลวิจัย การศึกษาเปรียบเทียบ ทั่วสหรัฐ พบว่าจำนวนการตายจากโควิด จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องฝุ่น ขนาดจิ๋วอย่างต่อเนื่องนะครับ สวัสดีครับ ผมป๊อบ วุฒิชัยนะครับ วันนี้ตั้งใจมาไลฟ์ในหัวข้อเรื่อง 10 ปีแห่งการสะสมสารพิษโดยไม่รู้ตัว แต่ในวันที่รู้ตัวได้ตัดสินใจทำอะไรไปแล้วบ้างหรือยังนะครับ ก่อนที่จะสายเกินไปตลอดกาล อันนี้เรากำลังพูดถึงตัว PM 2.5 และตัวโควิท-19 และความเชื่อมโยง ของทั้งสองอย่างนี้นะครับ และเราที่เป็น คนรับประทานคลอเรลล่าอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เรามาดูความสัมพันธ์ ของ สองสิ่งนี้ แล้วก็มาดูว่า คลอเรลล่า ช่วย เรา ยังไงได้บ้างนะครับ ก่อนอื่น ต้องขอสวัสดีปีใหม่ ปี 2564 นี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นไลฟ์แรกเลย แล้วก็ เรา เปิดปีใหม่มาก็เจอกับ ตัว PM 2.5 แล้วก็ตัวโควิท-19 ที่ระบาดในระลอกใหม่นะครับ แล้วก็พากันปิดเมืองกันไปอีกรอบ แล้วก็ ไม่ ผ่านไปไม่นานนะครับ ก็เจอกับตัว PM 2.5 ที่ทำให้เราต้องอยู่ที่บ้าน แล้วก็เปิด ตัวเครื่องฟอกอากาศ แล้วก็ใส่หน้ากากที่เป็น N95 นะครับ หลายคนเข้าใจว่าตัว PM 2.5 เนี่ย เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว เพราะว่าเราเพิ่งตื่นตัวแล้วก็เป็นข่าว แต่จริงๆแล้วตัว PM 2.5 นะครับ อยู่กับคนกรุงเทพ ผ่านมา 10 ปีแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันคือตัว PM 2.5 ไม่ใช่หมอกนะครับ นายแพทย์ สมณะโฉมฉายนะครับ ได้ให้ข้อมูลไว้ในรายการ Perspective เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2019 นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของกระทู้นี้นะครับว่า 10 ปีแห่งการสะสมสารพิษโดยไม่รู้ตัว เพราะว่า เราเพิ่งรู้ตื่นตัวกันตรงที่ ข่าวเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเอง แล้วก็เริ่มใส่หน้ากาก N95 กันเมื่อตอนนั้น แต่จริงๆแล้ว มัน มีมาตั้ง 10 ปีแล้วนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าใครเพิ่งเริ่มป้องกันเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ แปลว่า ในอีก 7 ปีหรือ 8 ปี ที่ ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็ได้สูดดม PM 2.5 ไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวในสไลด์นี้เราจะพูดนะครับว่าตัว PM 2.5 เนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มันเข้าไปทำร้ายร่างกายยังไงนะครับ ยิ่งในช่วงที่มีโควิท-19 นะครับ มันมีความสัมพันธ์กันยังไงในเรื่องนี้ และเรา ที่ ได้รู้ข้อมูลนี้แล้วนะครับ เราจะตัดสินใจกับมันยังไงดี ทางผมจะให้ข้อมูลเพื่อให้ทุกท่านไปตัดสินใจต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเราจะพูดถึงตัวการวัดค่าของตัว PM 2.5 ก่อนนะครับ เราภาพนี้เราจะย้ำว่า ในงานวิจัยเกี่ยวกับ PM 2.5 นะครับ เผยให้เห็นว่า ใน PM 2.5 เนี้ยจากรูปภาพนี้นะครับ สีเขียวคือค่ามาตรฐานสากล ส่วนสีแดงคือค่าที่วัดได้ ปรากฏว่าค่าที่วัดแคดเมียมได้นะครับ มีปริมาณสูงกว่า 2 เท่า ของค่ามาตรฐานสากลนะครับ หน่วยเป็นนาโนกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แปลว่า สูงมากๆเลยนะครับ ที่ตัว PM 2.5 มีโลหะหนัก มาที่สไลด์นี้ต่อนะครับ เป็นผลการวิจัยว่าไอออนโลหะหนักทำให้ระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องไวต่อการบุกรุกของเชื้อโรคนะครับ ที่จะสามารถเชื่อมโยงไปที่ตัวโควิท-19 ได้ มาเชื่อมโยงที่ว่า เพิ่งเปิดดู เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เรื่องผลวิจัย การศึกษาเปรียบเทียบ ทั่วสหรัฐ พบว่าจำนวนการตายจากโควิด จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องฝุ่น ขนาดจิ๋วอย่างต่อเนื่องนะครับ จึงสามารถสรุปได้ว่า ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโควิดและเป็นพื้นที่ที่ มี PM 2.5 หนาแน่นปกคลุมอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ จะมี อัตราการเสียชีวิตสูงกว่าทั่วไปนะครับ หลังจากที่เราได้รู้ข้อมูลไปแล้วว่า ไม่ควร ให้ตัว PM 2.5 เข้าไปสู่ในร่างกายเลยนะครับ แต่ว่าใน 8 ปีที่ผ่านมาโชคดีที่ตอนนั้นเรายังไม่มีโควิดนะครับ 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสูดดมตัว PM 2.5 เข้าไปแล้ว ดังนั้นในร่างกายเราก็มี ตัว ที่เป็นโลหะหนักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็โลหะหนักเนี่ยมันทำให้ ภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ แล้วคลอเรลล่าไปช่วย เรื่องเหล่านี้ได้ยังไงนะครับ ดูที่กระทู้นี้ครับ ว่า ทำไมต้องทานคลอเรลล่าที่ปลอดภัยในช่วงที่ต้องเผชิญวิกฤต พิษ PM 2.5 และไวรัสระบาดนะครับ ข้อที่ 1 คือ ขับล้างโลหะหนัก ที่มาจาก PM 2.5 ที่ฝังอยู่ในร่างกาย ผลการวิจัยคือ มีหลักฐานว่าคลอเรลล่าเคยถูกนำไปใช้รักษาผู้ป่วย ที่เป็นโรคอิไตไต ที่เกิดจากพิษโลหะหนักแคดเมียมในญี่ปุ่นช่วงปี 1960 ถึง 1970 จนพบว่าแผลที่เกิดจากโลหะ แคดเมียมฝังในเนื้อเยื่อของผู้ป่วยหายดีขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับผู้ป่วยที่ไม่ได้รับคลอเรลล่านะครับ และยังพบว่ามีการขับแคดเมียมออกมาทางอุจจาระปัสสาวะของผู้ป่วยที่ได้รับคลอเรลล่า งานวิจัยฉบับนี้ถูกตีพิมพ์ลง วารสารทางการแพทย์ปี 1975 นะครับ ปรากฏการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการขับพิษโลหะหนักที่ฝังอยู่ในเนื้อเยื่อที่ร่างกายไม่สามารถขับออกได้เองเป็นอย่างดี มีงานวิจัยในลักษณะนี้ตีพิมพ์ออกมาอีกมากมาย สามารถค้นหา เพิ่มเติมจาก Google นะครับคำว่า Chlorella Heavy Metal Detox นะครับ ข้อที่ 2 คือเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายไว้ต่อสู้กับไวรัสนะครับ จากงานวิจัยในปี 2012 นะครับ พบว่าตัวคลอเรลล่าเนี่ยทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเพิ่มขึ้นได้ ประมาณ 2 เท่านะครับ จากการวัดตัว Natural Kill Cell Activity นะครับ หลังจากการทานต่อเนื่อง 8 สัปดาห์ ก็ในปีถัดมาพบว่า 84.61% ของคนไข้ที่เป็นไวรัสตับอักเสบซีนะครับ มีความสามารถต้านไวรัสเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ หลังจากทานคลอเรลล่าอย่างต่อเนื่องเป็น 12 สัปดาห์นะครับ ปรากฏการณ์เหล่านี้ ยืนยัน ได้ว่า ตัวคลอเรลล่าเนี่ยมีความสามารถในการเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายไว้ต่อสู้กับไวรัสได้จริงนะครับ สามารถเข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้จากกระทู้นี้นะครับ แล้วก็ข้อ 3 คือซ่อมแซมความเสียหายของร่างกายที่ได้รับจาก PM2.5 และไวรัส ได้ถึงระดับ DNA นะครับ ซึ่ง ในบทความนี้บอกว่า คลอเรลล่าเนี่ยเป็นพืชธรรมชาติที่ถูกค้นพบว่ามีปริมาณกรดนิวคลีอิกต่อน้ำหนักตัวมากที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งกรดนิวคลีอิกเนี้ยเป็นสารอาหารที่เซลล์ จำเป็นต้องใช้ ซ่อม DNA ของตนเองนะครับ ซึ่งหาก DNA เสียหาย จากพิษ PM2.5 หรือไวรัสก็ตามนะครับ แล้วไม่สามารถซ่อมได้จะกลายเป็นเซลล์เสื่อม เป็นเหตุให้เกิดความผิดปกติของร่างกาย จนกลายเป็นสาเหตุโรคเรื้อรังต่างๆนะครับ ดังนั้นการที่เซลล์ได้รับกรดนิวคลีอิกอย่างเพียงพอ จะช่วยให้เซลล์สามารถซ่อมแซม DNA ของตนเองได้อย่างสมบูรณ์ขึ้น อัตราการเกิดเซลล์เสื่อมของร่างกายก็จะลดลงนะครับ ซึ่ง นายแพทย์เบนจามิน แฟรงค์ ชาวอเมริกัน ได้ทดสอบสมมติฐานนี้โดยให้คนไข้ ทานอาหารที่มีส่วนประกอบของกรดนิวคลีอิก คิดเป็น 1-1.5 กรัมต่อวันนะครับ เป็นเวลาติดกัน 2 เดือน พบว่าสามารถทำให้เซลล์ที่เสื่อม สามารถฟื้นฟูตนเองได้มากขึ้น จนมีสภาพสมบูรณ์ขึ้นกว่าตอนเริ่มทานได้นะครับ จากหนังสือชื่อว่า No Aging Diet นะครับ เขียนโดยนายแพทย์เบนจามิน เอส แฟรงค์นะครับ คือ 1. ขับสารพิษออกนะครับ 2 ก็คือเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ 3 นะครับ ซ่อมแซมความเสียหายนะครับ การที่จะ ทำแบบ 3 กระบวนการนี้ได้นะครับ ต้องทานคลอเรลล่าที่ปลอดภัยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหากรับประทานคลอเรลล่าที่ไม่ปลอดภัย จะส่งผลเสียหายอย่างมหันต์ มากกว่าการที่ ไม่ทานคลอเรลล่าอีกนะครับ